เหี้ยเจอภาษากูงงเลยสัตว์
อะไรนะ
ตลาดพระแทนตลาดพระแทน
ตลาดประแทน
อ๋อตลาดพระแท่นไปทางนู้นอ๋อโอเคไกลอ่ะไกลมากครับจากนี้ไป
ก็นิดนึงไม่ไกลไม่ไกล
ประมาณกี่โลได้อะ
ไม่ถึงโล
ไม่ถึงโล เจ๊เอ๋ สวัสดีครับ นี่นะครับเราก็มาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ฝั่งแก้วพูดใจนะครับเย็นสิเย็นสิเย็นสินะครับ <laughs> เป็นเรือเดียวกันกับเยตินะครับผมก๊อฟครับของก๊อฟ <laughs> แต่วันนี้นะครับเราก็จะมาค้นหาร้านร้านหนึ่งนะครับ ที่เขาว่าเป็นร้านที่แบบ
เขาอะไรนะ
ถูกใจเป็นล้น
เขาอะไรนะ
เขาว่ากันว่า
เขาว่อนมา
ถูกใจใครๆหลายคนครับสำหรับร้านอาหารร้านนี้ครับ แล้วเรามาติดตามกันดูนะครับว่าเราจะไปกันที่ไหนไปกันเลยครับ
ยี่โคตรปั่น
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านโจ๊กเบื้องนะครับโกเหลานะครับผมอยู่ด้านหลังผมแล้วครับโกเหลาท่าเรือนะครับนี่นะครับเราก็จะเข้าไปด้านในกันแล้วนะครับมาตามมาครับ
ไม่ไป
ไม่ไปไม่ไปไปดิ
ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้าน
เนี่ย
นี่ครับชื่อร้านครับสิงหาครับผม
ทุยร้านสิงหา
ร้านนี้ร้านดังย่านกาญจนบุรี อุ้ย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 ร้อนร้อน เอามาไม่เอาหนมเบื้อง
ฮะ
ผมเอาหนมเบื้องสองจานครับผมเอาหนมเบื้องสองจานครับ ขนมเบื้องเลย ขนมเบื้องเจ้าดัง น่ากินมากเลยครับ
เนาะ
มองเห็นสวรรค์นะ
เนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จไปถ่ายรูปกับเจ้าของร้านด้วยนะ
ครับ
ดูแย่ๆบอกให้ไปถ่ายรูปกับเจ้าของร้าน
จะดีแล้วครับ
เป็นไงพี่
ข้าวละเอียดเนื้อเนียนนุ่มหอมฟันธง
รสชาติเป็นไงนะโจ๊กร้านนี้
อร่อยครับ
ลองบอกไม่อร่อยดิ
สงสัยจะโดนติ้ว
<laughs> เดาได้ไหมว่าเป็นข้าวมาจากไหนผักชีมาจากไหนหมูจากจังหวัดอะไรเงี้ย
ครับผมนี่ก็เป็นส่วนของข้าวนะครับข้าวที่มาจากจังหวัดของตัวจังหวัดเองนะครับกาญจนบุรีเป็นข้าวพันธุ์กข46นะครับผม
แล้วหมูอะหมู
ไม่รู้มั่วไว้ก่อน หมูนะครับหมูนี่เป็นพันธุ์ไทยผสมบราหมันครับ
ประมาณ
เนื้อนุ่มแน่นเน้นเน้นเด้งดึงดึงครับผมต้นหอมครับต้นหอมนี้มาจากจังหวัดข้างๆครับจังหวัดสุพรรณบุรี
รู้ได้ไงครับ
ผมดูออกนี่ ต้นหอมมันเนอร์ดูดิ
หอม หอมมันเนอะ
ไข่จากราชบุรีครับผม
อร่อยนะ
อร่อยครับเหมาะสำหรับเป็นอาหารยามเช้าครับเป็นอาหารเบาที่ถือว่าโอเคครับผมแต่ตอนนี้เรามากินโอ้5 โมงจะ6 โมงเย็นแล้ว
จกเย็นจกเย็น
โจ๊กช่วงเย็นครับ
แต่เย็นไหมแต่มันเย็นไหม
ร้อนครับลวกปากผมมากเมื่อกี้ สำหรับขนมเบื้องร้านนี้นะครับเขาให้กินกับน้ำอาจะนะครับน้ำอาจะอาจะ
น้ำอะไรนะ
อาจะ
เมื่อกี้ฟังไม่รู้เรื่องรถมันวิ่งผ่าน
รถวิ่งผ่านอ๋อเนี่ยขนมเบื้องเขากินกับน้ำอาจะนี่ครับน้ำอาจะ
น้ำนะจ๊ะ
น้ำอาจะ
น้ำอะไรนะ
น้ำอาจะ
อันนี้พูดไม่ถูกหรือว่า
เฮ้ยมันเรียกว่าอะไรวะอาจะป่ะ
น้ำนะจ๊ะ
อาจะ อาจะ
นะ
เนี่ยแล้วก็ตักตรงน้ำนะครับราดลงไปบนน้ำอาจะ เนี่ย คำโต
อิ่มอ่ะ
แน่น กัดโดนพริกแม่งคุ้มมาก ไข่รสนี้ครับนี่ มาจากจังหวัดข้างเคียงครับ
จังหวัดอะไรครับ ตอบสงขลานี่ตีเลยนะ
อุ้ยไม่ใช่โดสุพรรณบุรีไก่เพราะว่าไข่ว่าไก่มันร้องเนอเนอไก่เนอเนอชัวร์เลยอันนี้มาจากสุพรรณไก่เนอ
เมื่อกี้ผักชีก็เหนื่อยแล้ว
เนอเลย
นี่ไข่เนย
ไข่เนอ อาจจะ คำโตๆรสหวานเลยครับผม
ฝากติดตามชมช่องนะชดด้วย
ได้ครับของเราช่องมีช่องไหนแล้วครับ
ฮะ
ฝากติดตามไงฝากช่องไง
อ้าวฝากทั้งอินสตาแกรม
นี่อินสตาแกรมแน่
นี่ นี่นี่
เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างแล้ว
ไว้ตรงไหนนะ
เบอร์ไว้ด้านล่างครับเบอร์ไว้ด้านล่าง
โอเคฝากช่องหน่อยฝากช่องติดตามหน่อย
อินสตาแกรมแล้วก็ยูทูบ
ชื่อว่า
ชดช้ำขำ
นี่
นี่
เขาเป็นคนขับรถตู้ที่เล่นคดีเด็ดบ่อยที่สุด เสียงหัวเราะแบบผู้ร้าย
อ้าวคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งลูกอ้ำ ร้อน
ยิ้มครับ นี่ก็คือผลงานที่ผมจัดเต็มไปเมื่อสักครู่นี้ครับหรือเรียกง่ายว่าการคราฟ
พี่แม็กกินไม่หมดอ่ะ
เอ๊ะ ทำไมนายกินไม่หมดอ่ะ
ไปกินเสร็จต้องเอาไปเก็บด้วย
ใช่ครับเราต้องเอาไปเก็บให้เขานะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายรูปกับเจ้าของร้านนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ไปครับ
ไป
นะครับ 3 2 1 มากครับผม
เออไอ้เกียวโปรโมทร้านกูด้วยแต่จะโปรโมทเยอะจะขายไม่
ครับผม เดี๋ ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้ด้านล่างครับ
เดี๋ยวป๋ากับแม่กูขายไม่ทัน
โอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่โจ๊ก
เป็น footage ที่ดีฮะ
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาที่โรงแรมชบาแก้วนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอท่าอะไรนะท่าอะไรนะท่ามะขามท่ามะขามเหรอท่าเอ้ย
ไม่ใช่พระแท่นดงบัง
ถ้ามันพัดดงบังเฮ้ยไม่ใช่ดงลัง เมื่อกี้ไปกินโจ๊กของร้านของบอสมาครับผม <laughs> ร้านนั้นนายเองครับผมอร่อยครับผมเนื้อดีเนียนกริบ
ร้านพี่โจ๊กนี่อร่อยจนคนต้องโทรสั่ง
โทรสั่งจองที่นั่งไว้
สั่งเพิ่มมาให้หน่อย
อ๋อทุยไม่ใช่แล้ว ครับสำหรับ EP นี้เราก็จะขอจบกันไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะมี EP ต่อไปก็ ฝากติดตามเดี๋ยวผมจะขึ้นเบลอไว้ให้ด้านล่างนะครับผมพูดไปเรื่อยครับรายการนี้ไปเรื่อยไปเปื่อยครับ